พวกเราได้ เริ่มดำเนินการโครงการนี้มาปีเศษแล้วนะครับก็คิดว่าหลายท่านก็คงคุ้นเคยกันนะครับผมเองก็ได้ไปเยี่ยมผมและทีมคณะวิทยากรนะครับได้ไปเยี่ยมที่โรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับทั้งเจ็ดโรงเรียนแปดโรงเรียนนะครับก็ได้เห็นความก้าวหน้าได้เห็นความตั้งใจจริง ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในโรงเรียนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็รู้สึกภูมิใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวที่จะมาเรียนให้พวกเราทราบนิดนึง ก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินกิจกรรมกันไปนะครับ สำหรับโครงการของเราตอนนี้ นะครับก็กำลังอยู่ในระหว่าง ขอทุนจากสสสในการที่จะดำเนินการเฟสสอง ซึ่งตอนนี้เราได้เสนอโครงการเข้าไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มดำเนินการเฟสสองในช่วงรอยต่อนี้นะครับ เรามีกิจกรรมสำคัญนะครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีคือก่อนที่จะเริ่มโครงการในยุคตอนต้นๆนะครับ เราตอนนั้นเราชะลอโครงการอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือน เรามีการทดลองโครงการของเราที่จะขอจากสสสก็คือ โครงการที่จะพัฒนาโรงเรียนเข้าไปสู่การเรียนรู้ฐานสมรรถนะ หรือการเรียนรู้ตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ นะครับซึ่งเราเริ่มดำเนินการอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลพุทธเมตตา โรงเรียน ที่ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ มีสิบสองจังหวัดที่เริ่มดำเนินการไปแล้ว เรียกว่าโครงการพื้นที่จังหวัดนวัตกรรมนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ทดลองใช้ การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ ซึ่งคิดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือไม่เกินอีกสองปีทางสพท.หรือทางสภาการศึกษาแห่งชาติก็จะมีการปรับเปลี่ยนหลักสูตรใหม่ ซึ่งพวกเราก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆที่จะได้เริ่มดำเนินการภายใต้โครงการของเรา เพื่อให้เกิดการปฏิบัติจริงในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม คุณหมอยงยุทธ จะเดินทางมาเป็นวิทยากร อบรมเรื่องของโครงการสร้างสุขด้วยสติให้กับโรงเรียนจำนวน แปด โรงเรียนซึ่งเป็นหัวหน้าโหนด ซึ่งของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเขาดำเนินการมาเรื่องนี้มา ซึ่งศรีสะเกษเป็นโรงเรียน ในจังหวัดพื้นที่นวัตกรรมเขาแบ่งการทำงานออกเป็นแปดโหนด นะครับและก็แต่ละโหนดก็จะมีลูกโหนดอยู่ประมาณ เจ็ดแปด โรงเรียน แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เขาจะมาเรียนรู้เรื่องการสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียน นะครับอบรมสามวันหลักสูตร ที โอ ที เหมือนกับเราอบรมที่ที่ราชภัฏ เพราะเขาพิจารณาเห็นว่าการที่เขาดำเนินการเรื่องหลักสูตรฐานสมรรถนะหรือการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรฐานสมรรถนะ เรื่องสติเป็นเรื่องสำคัญ ในโรงเรียนของเขาเขามีเรื่องของจิตศึกษา แต่ยังไม่ลงรายละเอียดและสามารถที่จะเอาไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างจริงจังได้ เขาจึงสนใจในเรื่องของการสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียน จึงเชิญหมอยงยุทธมาให้การอบรม ที โอ ที แล้วคิดว่าเราจะไปร่วมเรียนรู้กับเขา ในเรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะ ซึ่งเขาเดินทางไปล่วงหน้าแล้วหนึ่งปี เขาเดินทางไปเขาเดินทางไปโดยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราชการ เขาจับกลุ่มกันเอง ซึ่งในกลุ่มของเราแปดโรงเรียนของเราที่ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ก็มีโรงเรียนหนองสนม ซึ่งเป็นลูกข่ายของทางศรีสะเกษอยู่นะครับ จึงอยากจะกราบเรียนให้ทุกท่านได้ทราบว่า ของเราคงจะไม่เรียนรู้เฉพาะเรื่องสร้างสุขด้วยสติในโรงเรียน เราจะก้าวต่อไปข้างหน้าในอีกปีสองปีข้างหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าถ้ามีการเลือกโรงเรียนที่จะเข้าโครงการ พวกเราทั้งแปดโรงเรียนนี้คงจะเป็นโรงเรียนแรกๆที่ทางโครงการของเราจะจะจะนำเข้าสู่โครงการนี้ นอกจากว่าท่านจะขอบาย อันนี้ผมก็ไม่อยากจะให้มีสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นเรื่องของการสร้างสุขในสติในโรงเรียนจึงเป็นฐานสำคัญนะครับ เป็นฐานสำคัญในการที่จะเดินต่อไปข้างหน้านะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว เหลือประมาณอีกหนึ่งปีก็จะจบโครงการนี้ แต่ไม่ได้จบไม่ได้หมายความว่าจบกิจกรรมที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการ วันนี้เป็นการทบทวนนะครับว่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันมาแล้ว เราเอาไปปฏิบัติจริงที่โรงเรียนมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทั้งในเรื่องที่เป็นสิ่งดีๆ และในเรื่องที่มันเป็นปัญหาที่เราต้องพัฒนาต่อไปนะครับ ก็เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ จากการปฏิบัติจริง โดยกิจกรรมวันนี้จะแบ่งการอบรมหรือกิจกรรมออกเป็นสองกิจกรรมใหญ่ๆ กิจกรรมที่หนึ่งเราเรียกว่ากิจกรรมแบ่งกลุ่มเรียกว่าเราเรียกว่า Expert Group คือเราจะแบ่งออกเป็นหกกลุ่มนะครับ แต่โรงเรียนมาหกท่าน ก็แต่ละท่านก็อยู่คนละกลุ่ม คิดว่าตอนนี้คงแบ่งกันมาเรียบร้อยแล้วว่าใครจะอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามนะครับ ผมได้ประสานงานกับทางโรงเรียนแล้ว ได้จัดกลุ่มไว้ให้แล้วหกกลุ่มนะครับ เราก็จะมีวิทยากรประจำกลุ่ม ตอนบ่ายเราจะเรียกว่า Home Group ตอนเช้าเราจะไปหาประสบการณ์ ตอนบ่ายเราจะเอาประสบการณ์จากที่เราไปหาในตอนเช้ามาย่อย แล้วเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนเราในในลำดับต่อไปว่าเราจะปรับยังไงเราจะทำอะไรบ้างนะครับ ก็คิดว่าวันนี้ก็คงกิจกรรมวันนี้ก็คงจะทำให้ท่านสามารถที่จะ นำประสบการณ์มาแลกกับคนอื่นๆนะครับกิจกรรมวันนี้เราเรียกว่ากิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้จึงเป็นกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับคณะวิทยากรก็คงจะเป็นผู้จัดนะครับจัดการให้ท่านได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเท่านั้นเพราะนั้นวันนี้จึงจะกิจกรรมการบรรยายอะไรต่างๆก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนอกจากว่าสรุปบ้างนิดหน่อย คิดว่าแต่ละท่านคงได้รับเอกสารนี้แล้วนะครับ เพื่อต่อไปก็คงจะแบ่งกลุ่มนะครับเพื่อที่จะให้การแบ่งกลุ่มและก็การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับผมอยากจะชี้แจงในตรงนี้นะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างตอนเช้านี้ ทางทีมงานนะครับ ได้แบ่ง ออกเป็นหกกลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะมีประเด็นให้คุยแตกต่างกันไป นะครับจะไม่มีประเด็นไม่ใช่ประเด็นเดียวกัน อขอให้ดูคำชี้แจงนะครับคำชี้แจงก็ จะมีกลุ่มย่อยอยู่ทั้งหมดหกกลุ่มนะครับจะมีการประชุมสองแบบในภาคเช้า นะครับ แบบที่หนึ่ง เราประชุม พี แอล ซี แบบ Dialogue Dialogue นี่เราจะเน้นเรื่องการนำสิ่งที่ดีๆหรือความสำเร็จมาเล่าสู่กันฟัง เพราะนั้นตอนเช้านี้ เมื่อท่านเข้ากลุ่มแล้วคงจะมีการเลือกประธานกลุ่ม มีการเลือกเลขา เสร็จแล้วก็ให้ประธานกลุ่มดำเนินการประชุมแบบ Dialogue ในประเด็นย่อยที่หนึ่งถึงประเด็นย่อยที่สี่ที่สาม ก็คือเวลาให้เล่าก็อาจจะเล่าในสามประเด็นย่อยนั้น นะครับอาจจะเล่าทีเดียวกันไปพร้อมๆทีเดียวกันเลยในแต่ละหนึ่งโรงเรียน นะครับไม่ไม่คือยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่ง ไดอะล็อกเรื่องประเด็นก็คือว่าชื่อชื่อประเด็นนะครับ การบริหารสถานศึกษาให้เป็นวิถีสร้างสุขและจิตสำนึกด้วยโปรแกรมสติในองค์กร หมายถึงเน้นที่การบริหารนะครับ มีประเด็นย่อยที่ท่านจะไดอะล็อกกันก็คือว่าการนำองค์กรและแผนยุทธศาสตร์การสื่อสารและการกำกับติดตาม การพัฒนาบุคลากรในเชิง school-based การขยายผลในไปยังภาคีเครือข่าย ถ้ามี นะครับตอนใดตอนไดอะล็อกท่านก็เล่าสามประเด็นนี้ ในแต่ละโรงเรียนนะครับเล่าให้เล่าเล่าให้เพื่อนฟังทีละคนทีละโรงเรียน โรงเรียนละประมาณ สามถึงห้า นาที เล่าในเชิงประสบการณ์ว่าท่านทำอะไรบ้างทำอย่างไร นะครับแล้วก็ผลมันเป็นยังไงขอให้เล่าในความสำเร็จอย่าเพิ่งเล่าปัญหานะครับ อย่าเพิ่งเล่าปัญหาให้เล่าความสำเร็จความภาคภูมิใจ นะครับ ที่ท่านได้เอาไปดำเนินการว่าท่านทำอะไรบ้างทำอย่างไรนะครับสามประเด็นนี้หลังจากเล่าสามประเด็นนี้แล้วนะครับ จบหมดทุกคนแล้วเราก็จะมาประชุมครีเอทีฟกัน Dialogue จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาประชุมครีเอทีฟกันครีเอทีฟก็คือว่าแนวคิดในการพัฒนาต่อเนื่องให้เป็นวิถี นะครับที่ประชุม ช่วยกันพิจารณานะครับช่วยกันพิจารณา ว่าจากประสบการณ์ที่เราได้ฟังทั้งหกโรงเรียนแล้วเราน่าจะมีแนวคิดอะไรดีๆหรือได้จากข้อสรุปที่เราได้คุยกันที่จะเอาไปพัฒนาโรงเรียนเราก็ ก็สรุปออกมานะครับเป็นเป็นผลสรุปของกลุ่ม นะครับแล้วก็ เลือกตัวแทนมาหนึ่งท่านเพื่อนำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ นะครับแต่ก็จะใช้เวลาอีกประมาณสามสิบนาที ในการนำเสนอนะครับ ก็ ก็นี่คือเป็นกระบวนการทำงานใน Expert Group นะครับ แบบบันทึก ที่มีอยู่ข้างหลังนะครับเป็นแบบบันทึกรายบุคคลนะครับแบบบันทึกรายบุคคลแต่ละท่าน ให้ท่านบันทึกนะครับท่านอาจจะเขียนประเด็นย่อยไว้ก่อนเลยก็ได้เพราะว่าเวลาเขาเล่าเขาอาจจะไม่แยกประเด็น เวลาท่านบันทึกท่านก็อาจจะแยกเอาเอง ว่าประเด็นนี้มันเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะครับให้ให้ท่านบันทึกโดยให้ท่านบันทึกเฉพาะประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ นะครับ ส่วนว่าแนวทางการเอาไปประยุกต์ใช้ ว่างไว้ก่อน นะครับแล้วเราเราก็ พอประชุมกลุ่มใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เอาจากผลจากกลุ่มใหญ่มาลงตรงนี้หรือเวลาท่านไปเข้าโฮมกรุ๊ปท่านก็อาจจะคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจะเอาไปพัฒนาอย่างไร นะครับแต่ในส่วนตัวของแต่ละคนก็ควรจะมีข้อสรุปในด้านขวามือไว้คร่าวๆนะครับแต่แต่ก็ตอนประชุมก็อาจจะยังไม่บันทึก นะครับท่านก็อาจจะไปถอดบทเรียนเองภายหลัง จากตอนที่ท่านมีเวลานะครับ แล้วเพื่อจะนำเข้าสู่โฮมกรุ๊ปในภาคบ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราจะดำเนินการในวันนี้นะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ใดมีอะไรที่จะสอบถามหรือเปล่า นะครับ มีโรงเรียนใดมาไม่ มา มาไม่ครบหกหกท่านมีไหมครับ มีมีโรงเรียนหนึ่งไม่เป็นไรนะครับท่านก็แบ่งให้เข้าในสี่กลุ่มแล้วกันเนาะว่าเห็นเห็นว่าประเด็นไหนที่ท่านคิดว่าท่านจะมีมีมีท่านจะไปเข้าร่วมก็ก็แบ่งไปตามนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมีกระดาษ flip chart ให้ ท่านสรุปตอนท้ายแนวทางในการพัฒนาก็ ก็ค่อยบันทึกลงในกระดาษ flip chart และนำเสนอเพื่อประกอบการนำเสนอ นะครับแล้วก็ เราก็มีจะมีแบบบันทึกของกลุ่ม คือ ของกลุ่มไม่ต้องส่งแบบนี้ของกลุ่มก็ผมจะมีแบบของกลุ่มให้แล้วท่านก็บันทึกแล้วก็ขอให้ส่งที่ผมทุกกลุ่มด้วย นะครับ ผลจากการประชุมนะครับ มีมีอะไรที่จะสอบถามไหมครับ ในโอกาสนี้คุณดรนิรมิตมีอะไรที่จะชี้แจง
หมอหลีพอจะย้ำเรื่อง dialogue ก่อน มี มีบทสำคัญ ที่ผมจะเชิญหมอหลี concept ว่าได้เพื่อการมือจะเริ่ม dialogue จะทำสมาธิแล้วจะมี deep listening อะไรมีมีหลักวิชาก่อน
อ่า คือ ก่อนที่จะเริ่มรายการขอเชิญดรสุภาพรประดับสมุทรได้มา
dialogue กับ
ทบทวนนิดหน่อยและก็
concept สำคัญ
และก็อาจจะนำพวกเราทำสมาธิประมาณสัก สามถึงห้า นาทีครับเชิญครับ
หมอหลีทบทวนเรื่อง dialogue กับ จี เอ ที โอเค
ค่ะถ้างั้นเราทำสมาธิร่วมกันเนาะ
เดี๋ยว